ผีผู้เฒ่ามาสองคนโอ้คนกิ้งลุง
ครับ
มาคุยเลยว่าเอา บอกต่องวดเลยคนต่อ
งวดวันหนึ่งนี่ไอ้ถือทั้งสามตัวบนสองตัวล่างเลยบ่ครับพ่อครับ
แม่นงวดหนึ่งอันแม่น เอาหมดลูก
ว่าเพื่อนที่ไปที่มาเลขเป็นจังไดค่อยได้ถือมาหลายงวดปานนั้นเป็นเลขอีหยังคำนวณบ่เลขฝันเลขอีหยังจังไดครับพ่อ
นี่ลูกว่า โอ้ยอย่าให้พ่อเว้าตัวลูก เว้าแห้งบ่ได้
บ่
เว้าแห้งนี่ลายเลยบ่เว้า
โอ้
บ่เว้าเลยเพราะว่า ผีสัจจาของผีแล้วพ่อบ่เว้า
โอ้เป็น
พออยู่ในภาษาเด้อล่ะโดยอยู่ข้างภาษาจำเขาภาษาจำภาษาอยู่ภาษานั้น
โอ้ครับพ่อครับผมได้จักงวดแล้วก็พ่อครับผม
เดี๋ยวพอมึงได้สมมุติมึงมันได้แดงนะ
ครับผม
หนึ่งสองสามเขาก็ได้สี่งวดลูกนี่งวดหา
โอ้ได้สี่งวดเพิ่นให้สามตัวหรือสองตัวหรือแบบใดพ่อ
มันเดมากเขาสมาคุยน้ำหนา
โอ้
แล้วเมื่อคืนนี่ได้จ้าจ้าแล้วล่ะเมื่อคืนแต่ว่าพอพวกกันในลงจิตอยู่
อืม
พวก นี่พวกที่เขามาเอาจิตน้ำพอเนี่ยก็คือ บุญพระรวยจะต้องง่ายๆดังๆเนี่ยลูกหลาพอลง
ครับผมโอ้
ลูกหลาอยู่ใสไหนลูกนี่อยู่ใสนี่
ผมอยู่อุดรไปแล้วว่าผมก็บ่ไอ้นั่นดอกผมก็ได้
โอ้
ผมก็
มาไกลกันครับ
แนวซ่องน้อยๆเนาะอย่างที่ว่าจังไดก็ความหมายก็เฮ็ดพอได้ซอยเฮ็ดซอยสร้างวัดวาอารามเพิ่นไปซั่นล่ะพ่อเอ้ยผมก็ได้
ก็ดีเลยล่ะเป็นสะพานบุญนี่ดีที่สุดการทำบุญนี่อันนี้สูงจริงตรงเนี้ยหลาย
ครับ ครับสาธุพ่อสาธุ
ทำบุญ ให้พระสงฆ์องค์เขาเจ้านี่ป้าทำกองกฐินหน่อยกองนึงบนแล้ว
ครับ
มันธรรมดาได้หลายกฐินนี่
ครับ
สร้างให้ผู้คนมาพักผ้าอาศัยอยู่ ส่วนใต้ข้าในป่าโอ้ผู้นั้นตายไปในคืนสวรรค์นิพพานคนแล้วลูก
ครับผม
นี่เขากังกันโฮมขึ้นบอดบันไดแก้วบันไดเงินไปแล้วลูกเลยกันเฮ็ดในพระสงฆ์องค์เขาเจ้าพักพิงอยู่ได้
อืม
อันนี้จำนวนนี้ พอ บ่คุยว่าได้อยู่ไสฝันจังไดมาจังไดคำนวณตัวไหนพอเฮ็ดบ่เป็นเด้อลูกหลานคำนวณบ่เป็น
โอ้ครับผม
บัดเขาสิมาบอกเขาย่างมาเลย
โอ้ย่างมาจะเฮ็ดนี่บ่พ่อป๊าด
ย่างเป็นงูมาดำปื้ดตัวแล้วลูกเอ้ย
โอ้ย โอ้ยเว้าคักเนาะผลคิงลุกพ่อ
พอเป็น ไม่ดีเนี่ย
แม่นผมแล่นอย่างเดียวเหรอผม
แต่ พูดนี่ ว่าประคุ้มแรง
อืม
มันเป็นดงแค้นอยู่มันเป็นดง ป่าซาเก่า ดงแค้น
ครับผม
ต้นไม้หนาตึ๊บพุ่นละบักล่ะ
อืม
หัวหนาตึ๊บพุ่นละ
พ่อไปเฮ็ดหยังอยู่หั่นบัดนี้เอ้า
พอก็มาบำเพ็ญจำพรรษาเนี่ยนะลูกบำเพ็ญศีลเจ้าของนี่หรอก
โอ้พ่อเป็นพระบ่ฮึจั่งใดนี่พ่อฮึจั่งใดครับ
อันนี้ตอบให้ได้อยู่ลูกล่ะ
ครับ
เดิมบางของพ่อนี่วัดป่า เล่ไร่กาฬสินธุ์นะ
ครับ
พอดีพ่อเลยถือกิจนิมนต์มาอยู่อุบลราชธานีวัดนี่บ่มีพระอยู่ บ่ได้พ่อเป็นถึงขั้นเจ้าคุณคนนี้ลูกล่ะ
โอ้ครับผม
นั่นล่ะพ่อก็เลยถือกิจนิมนต์มาอยู่ทาง น่าจะรวยน้ำเยิน
อ
ฮอืดอำเภอเดชแล้วก็แล่นตรงไปเลยชิงนิ่งชิงนิ่งคุณเอาฮอด
ม
ที่เขาซ่องในคุณเอาลูก
โอ้ทางเส้นไปช่องเมฆเนาะพ่อเนาะ
แม่นมันไกลยังมาพอว่าบ่อยากให้ลูกกับเต้ามาญาติโยมก็จากมาหลายอยู่พอไหวมาก
ครับผม
อย่ามามันไกล งวดนี้ละงวดมันเท่าจังๆนี่3ตัวบน2ตัวล่าง
โอ้เขาทั้งสามตัวบนสองตัวล่างเลยบ่พ่อบ่
พอว่า พอว่าผมไอ้82นะบ่ต้องกลับ
งวดวังหนึ่งเนี่ย โอ้ยผมไปอยู่สายพ่อก็บ่มาโผดมาผายผมแน่เนาะ
มันก็นุ่มเลยล่ะ ว่าพออยากสนับสนุนช่องไม่ ระ
ครับ
ทำกิจการของห้องไปรวดเดี๋ยวจุงไรก็ลุ่งเอง
ครับผม
เดี๋ยวก็ลุ่งเองลูกละโอ้ยเขาก็ได้เบอร์ก็ไปเบิ่งในคลิปบ้า พอจะคุยกับเพิ่นจะโอนเงินให้เขาเจ้าไปก็อีกขึ้นไปแล้วก็ เฮ็ดเป็นใจข้าวกับเบี้ยงประมาณจัก20 แผ่น30 แผ่นนี่ก็คือสิแล้ววะ
โอ้แม่นอยู่ครับผม
เพราะว่าจะคุยเป็นธุระส่วนตัวจังน้อย
ครับผม
บาดแต่เพิ่นสิอยู่หันมันคงบ่กันอยู่หันมันคงก็สิ ต้นการไป ลูกศิษย์ลูกหาพ่ออยู่อุดรก็มี
ครับผม
พ่อที่บอกให้ลูกศิษย์ไปเบิ่งจะข้าวแล้วกัน แม่ที่ดีละกู พ่อที่โอนเงินไปเลยมัน
ครับผม
ซอย ซอยอีกแรงหนึ่งพอเบิ่งในคลิปลูกหลานนั่นบ้า เอาสังกะสีไป อันนั้นเฮ็ด ตั้งที่เขาไป โอ้ย เบิ่งแล้วมัน จังไดล่ะมันน่าลิตนชาตินะ
ครับ เพิ่นหกก็สิเริ่มยังบ่มีหยังดอกพ่อยังบ่ทันมีหยังจักแนวดอกจังว่าผมก็เป็นตัวตั้งตัวตีซอยเพิ่นอยู่นี่ล่ะจะว่าสิได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นตามกำลังเฮาพอสิซอยเพิ่นได้นั่นล่ะครับพ่อ
ก็ตามกำลังเขานี่ล่ะเฮ็ดเกินไป เฮ็ดพออยู่พอจริง เฮ็ดหลายก็ได้บุญหลายคือเก่าเฮ็ดน้อยก็ได้บุญหลายคือเก่า มันซ้ำเก่าเบิดล่ะ แม่นแก่ผู้ <coughs> ไปจังหันตั้งเพื่อนนี่เด้อพอจะบอกให้ฟัง
ครับ
ทุกคนว่าไม่ใหญ่นั่นเจ็บขาไปบ่ได้เพิ่นก็เคยไปวัดไปว่าอยู่ส่งอาหารการกินให้พระสงฆ์องค์พระเจ้ากินอยู่
ครับ
บัดที่นี่มื้อหลังมากแล้วเลยเจ็บขา
ครับ
เจ็บขาแล้วก็เลยว่าเห็น ยายก็เลยมาชวนยายผู้เคยไป จังหันน้ำกันนั่นล่ะ
ครับ
อ้าวยายเจียมละไปจังหันจังเครียดนั่นแล้วเราบอกโอ้ยไปบ่ได้ดอกว่าซั่น
ครับ
เจ็บขา ก็ขอฝากกันปิ่นโตเด้อว่าซั่น
ครับ
ก็ไปบ่ได้ก็มาเสียบไปส่งให้ เอาไปเอามา อันนี้ถุงชวนที่เราฝากปิ่นโตไปได้ก็ผู้เอาไปคนนี้ล่ะ
อืม
เป็นหลายอีหลีว่ะ
ครับ ครับผม ว่าแต่ให้
แต่ว่าได้บุญหลาย
ว่าแต่ให้ใจเป็นบุญเนาะพ่อเนาะ
แม่นจิตใจ ต่อตั้งเลยเด้นั่นเนี่ยไม่ออกคนนั้น
ครับผม
จิตใจต่อตั้งบุญเลยเด้นั่น
ครับ
ก็เอ้ยอันนี้ถุงส่วนนี้ก็เลยป้าโอ้มันได้หลายแต่บัดพูดเนี่ยบัดรับสังขารตัวนี้ละสังขารเจ้าของตัวนี้จังสิงู
อืมครับผม
ปินตูปินอันเดียวเนี่ยขึ้นนิพพานเลยไหมล่ะ
ครับผม
ยังภาวนาจิตยุทธสวรรค์พุ่นแล้วเคยสุดขาวปัดโอ้ ไม่ว่าคนนี้คือขาดแจก ปานนั้นนี่ล่ะจิตนิพพานเนาะ
ครับผม
กันกับกินท่านี่ขึ้น ด้วยกันกับอันบักลาเฮ็ดที่เดี๋ยวนี้ล่ะ มันเป็นกระชิ้นของง่อยเลยนะลูกล่ะเอ้ยปากขึ้นมา
ครับผม
จิตใจชอบบุญหนึ่งเลยนั่น เขาจังหวัดพอดีได้ฉันเขาได้เอาให้พ่อลุงให้จักจิบบ่ที่โปรดภัย
โอ้ครับผมไอ้บอกรถครับพ่อครับผม เลขผมเตรียมพร้อมแล้วดิ
เอาบอกเลยนะ ไปบอกญาติโยมให้พิจารณาตรงนี้เด้อลูกหลานเด้อเลขอันนี้มาจาก วัดป่า ทั้งคุณละทั้งน้ำเย็นน่าจะรวยทั้งคุณละ
ครับ
อยู่ใน ปราสาท ผีผู้เฒ่ามาสองคนโอ้คนกิ้งลุง
ครับ
มาคุยเลยว่าเอา บอกต่องวดเลยวันก่อน
ครับผม
ก็เลยบอกว่า มันมีอย่างฝากบอก ก็มี2 ที่2 0ไอ้2ไอ้420เนอะล่ะ ตากับว่า
420
ตากับว่ายุงเนอะ
ครับผม
ล่าง ฟังล่างเด้อวันนี้นะ
ครับ
6 6 4 6 1
64กับ61
แม่นลูก บนนี่คือ420ลูก
420ล่าง64กับ61บอกพ่อ
เพื่อโค้งสุดท้ายบักหลายจน โลกบอกว่าหาพออีกเด้อ
ครับผม
พอบ่บอกหลายตัวเด่นมิเท่านี้
ครับผม
แต่ที่เน้นก็เน้น 420ไปเลย
เน้น420เนาะพ่อเนาะ
แมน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  แต่มันเข้าคืองวดนึงหันเนี่ยสามตัวแตกงวดนี่
ครับผมงวดวันหนึ่งนี่ไอ้ถือทั้งสามตัวบนสองตัวล่างเลยบ่ครับพ่อครับ
แม่นงวดนึงหันแม่น เอาหมดลูก
เนาะ แต่นั่นเนาะเป็นแต่อ่อนซ่อน
เขาคอมเมนต์มาติดตามหลวงปู่ให้หน่อยเลยนะครับผม FC
ครับผมเพิ่นตั้งฉายาว่าปู่อันอิหยังล่ะครับผมพ่อ
พ่อมันบ่อยากออกชื่อออกเสียงนะลูก
บ่ว่าเขาเจ้าเอาไปลงคลิปนะเขาเจ้าตั้งฉายาว่าปู่พ่อหยังปู่หยังครับ
วัดป่าช้า ลงชื่อว่าวัดป่าช้าก็มีอีกสองชื่อว่าวัดดงผีเขตลูก
วัดดงผีเพจ
เออ
โอ้ครับผม
วัดดงผีเขต แต่ว่าพออยู่ในวัดนะแต่ว่าออกมาญาติโยมเพิ่นเฮ็ดไอ้กระท่อมน้อยอยู่กลางป่าช้าเลยนะ
โอ้